สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับวันนี้ตื่นมาแล้วก็ทำไข่เจียวให้เพื่อนกินแล้วกูก็ทำไข่ดาวกับซอสสุดยอดที่กูบอกพวกมึงเมื่อวานไปเรียบร้อยนะอร่อยอิ่มเอมแล้วก็มีนั่งคุยงานไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเดี๋ยวจะต้องออกไปส่งเพื่อนทำงานแต่ก่อนจะไปส่งทำงานเราจะไปแวะ แอล โอ ซี กันก่อนนะไปแวะ แอล โอ ซี กินกาแฟกาแฟแล้วก็ไปส่งเพื่อนทำงานส่วนกูก็เอาโน้ตบุ๊กไปหาที่ทำงานไม่รู้อาจจะแวะไปร้านไอ้เพชรเปล่าวันนี้วันอะไรวันพุธไอ้เหี้ยเพชรหยุดนะช่างแม่งเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะไปไหนแต่ว่าหรือถ้าไม่มีที่ไปก็คงกลับมาทำงานที่นี่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเริ่มหวานละ
ไม่อยากพูดด้วยเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ง่วงๆอ่ะ
แบบนี้นะ
ฝันดีเจ๋งปังมากนะ
ถึงแก่งแล้วนะ เพื่อนเขาทอดไข่เจียวอร่อยเปล่า
อร่อย
ถ้าชอบให้ชมชมแบบนี้
อร่อยที่สุดปอมปามน่าจะได้ไปมีโอกาสไปเป็นมาสเตอร์เชฟยอดมงกุฎเพชรไข่เจียว
<laughs> จริงป่ะปะ
โคตรจึงปังมากเลยสอนไปหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละทำไปเลยสูตรสุดยอดไข่หนึ่งฟองใส่น้ำปลาครึ่งช้อนอันนี้คือสูตรสุดยอดสุดละ
แล้วอย่างอื่นไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่เลยแล้วก็ทอดให้มันฟู
นี่อย่าคิวเลย ทอดยังไงให้มันฟูๆ
ๆใส่แฟบ
<laughs> ไปส่งเพลินจนกลับมานั่งทำงานแล้วนะวันนี้ทำงานแม่งตึงว่ะตึงตึงจัดเลยเหมือนไม่ได้ทำงานนานแล้วก็แบบหัวแม่งฟูๆเลยแล้วก็มีเรื่องตึงๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกไปเดินนะจะได้ระบายกันที่กระดิ่วชิวๆหรือไม่ถ้าวิ่งได้ก็จะวิ่งซะหน่อยนะให้ดันเพจมันขึ้นซะหน่อยตอนนี้น่าจะไปที่สวนบางขุนนนท์เหมือนเดิมเอาน้ำมาแล้วไปเดี๋ยวว่าไปเจอกันที่สวนบางขุนนนท์ ตอนนี้อยู่ที่สวนบางขุนนนท์นะกูมาโดยที่กูไม่ได้กินอะไรเลยกูลืมไปว่าไอตอนที่กูทำงานนะกูไม่ได้กินอะไรเลยยิงยาวตั้งแต่ตอนเช้าที่ทอดไข่กินกับเพลิน แล้วก็กินกาแฟก็เลยแวะไปเซเว่นเมื่อกี้กินแซนด์วิชไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เดินได้ประมาณสองโลแต่ว่าเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยกูว่ากูอาจจะตั้งใจเกินไปวันนี้กูแบบนั่งฟังเพลงตัวเองทบทวนทบทวนดูโน่นดูนี่อะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเดี๋ยวอีกสักนิดหน่อยเนี่ยอีกสักหนึ่งโลเนี่ยจะ relax ก็คือดูยูทูบ ยูทูบแล้วกันนะเดี๋ยวไปเดินต่อแล้วก็เสร็จจากนี่มีไปรับเพลินๆแล้วก็แต่ว่าไม่รู้เพลินๆชวนออกไปเดทวันนี้มันสิบสี่กุมภาด้วยเนาะแต่ว่ากูเฉยๆกับสิบสี่กุมภามากเลยเพราะว่าเมื่อวานที่อยู่ด้วยกันมัน happy มากๆเลย แล้วก็เพลินๆบอกว่าดอกไม้เนี่ยค่อยซื้อหลังสิบสี่กุมภามันจะได้ถูกเออพวกมึงถ้าสมมติว่ามีแฟนที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องวันตรงอะไรเงี้ยดอกมงดอกไม้พวกมึงก็เอาไปใช้ได้นะว่ามันยอดเยี่ยมดีว่าวิธีนี้มันโอเค <sighs> ขอบคุณเพลินๆมากที่เข้าใจในหลายๆอย่าง แล้วก็มีความสุขนะรักเพลินๆเฮ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวไปเดินต่อแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับเพลินๆ กลับมาห้องเรียบร้อยแล้วนะผลงานวันนี้เป็นแบบนี้นี่แล้วก็ตอนเย็นกินข้าวเป็นอะไรวะข้าวแกงเออเป็นผัดถั่วนะผัดถั่วแบบถั่วไอ้ถั่วใหญ่ๆกูไม่รู้ว่ามันคือถั่วอะไรถั่วบวบถั่วฝักยาวอะไรสักอย่างนึงอะกูจำชื่อไม่ได้นั่นแหละอร่อยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะออกไปรับเพลินแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บของให้เพลินก่อนนะ <sighs> ตอนแรกเสียดายอยากจะตัดคลิปที่นี่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดที่นู่นก็ได้แล้วก็ปล่อย render ข้ามคืนเหมือนเดิม <sighs> วันนี้งานยังตึงๆอยู่เลยเพราะว่าไม่ยังไม่เสร็จกูก็เลยแบบเชี่ยกูรู้สึก guilty อะที่มันยังไม่เสร็จแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ไปรับเพลินก่อนนะไป ไปถามเขาทำไมน้ำแข็งเปล่า
อันนั้นคืออะไร
เขาตอบว่าไม่ใช่ทำไง
ฮะ
ไปถามเขาน้ำแข็งเปล่าไม่รู้เขาจะรู้ไม่รู้
เขาน่าจะรู้สิ
รับเพลินๆแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ตรงข้ามซีคอนบางแคนะพาเพลินมากินข้าวเพราะเพลินหิวข้าวส่วนกูกินข้าวแกงไปแล้ว นะ ตอนนี้เพลินหิวแล้วเมื่อกี้เราไปร้านทงคัตสึร้านหนึ่งแล้วเสียดายมันจอดรถไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ นั่ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที มันมาเรียกว่าอะไรนะ เอ็ม อาร์ ที
เอ็ม อาร์ ที
อ่าเดี๋ยวนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปเจอแน่หรือเปล่าถ้าสมมติว่าอยากกินก็จะกินแล้วกันนะแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ไม่อยากกินก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปรอดูข้าวเพลิน เสร็จเรียบร้อยไปกับการกินข้าวของเพลินๆนะครับวันนี้นะก็น่าจะเป็นวาเลนไทน์ที่ชิวๆขอจับมือหน่อย รักเพลินๆนะ
แล้วก็มาที่สุดในโลกเลย
นี่เป็นวาเลนไทน์แบบธรรมดาชิวๆชิคดิวชิวๆเพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้ใช้เวลาร่วมกันวันนี้เราก็ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่นี้ก็มีความสุข
พรุ่งนี้ก็ใช้เวลาร่วมกันแล้วใช้เวลาร่วมกันตลอดไป
ตายแล้วปั๊มปั๊มจะตายแล้ว เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ